Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Mobile Suit ห้า ดาวนะครับ Strilke Freedom Gundam Full Burst Mode นะครับผมเป็น mobile suit ประเภทโจมตีนะที่ยืนอยู่แนวหลังนะครับผมแล้วก็เป็นสาย Lethal ด้วยนั่นเองนะครับ เรามาดูค่า status กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มแรกเลยนะครับผม เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมโจมตี beam หนึ่งพันเจ็ดร้อย โจมตีวัตถุ หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน beam หนึ่งพันสามร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ Critical Damage หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แม่นยำ ห้าร้อยเก้า หลบหลีก หนึ่งร้อยสามสิบหก ว่องไว ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอ็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะ ค่า status นี้นะครับผมเออสำหรับสายโจมตีนะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องใช้ beam ในการโจมตีเป็นหลักนะครับผมแต่ว่ามันมีข้อสังเกตหลักอยู่นะครับก็คือโจมตี beam กับโจมตีวัตถุเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับอันนี้มีความเป็นไปได้นะว่าจะต้องใช้สองอย่างในการเล่นหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการเสริมความแรงอยู่ที่ Critical Damage นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยกันนะอ่าความแม่นยำนะครับผมแล้วก็ว่องไวเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเออก็เป็นตามมาตรฐานนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของ skill นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมชื่อว่า Full Burst Mode นะครับขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับอัตราในการเพิ่มนะครับทั้งสามส่วนนี้จะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วยนะครับติดสถานะกัสด้วยนะครับผม เอช พี ของกัสนะครับผมโล่ความทนทานเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับผมมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีด้วยนะครับผมอัตราความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะ กับดักจะใช้กับเขาไม่ได้ผลนะครับผมจะติดอยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะครับมีสถานะกับดักนะครับผมพื้นที่ศัตรูนะจะติดกับดักอยู่หนึ่งอย่างนะครับตรงนี้นะเมื่อฝั่งตรงข้ามใช้ท่าไม้ตายนะครับจะถูกยกเลิกแล้วก็จะโดนสถานะดาวค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain เข้ามาแทนนะครับค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สองนะครับผมมีชื่อว่า Super Placenta Beam Saber นะครับโจมตีแนวหลังนะลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความแรงของ chain อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain โจมตีตรงตัวโจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มความแม่นยำนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวและโจมตีแบบ chain นะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สามนะครับผมมีชื่อว่า Six f i a s สามไลกันนะครับ โจมตีแนวหลังนะธาตุวัตถุนะครับผมโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความแรงของ chain จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัว โจมตีทะลวงบล็อกศูนย์ความเสียหายนะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการ buff นะครับอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับมีการรักษาสภาวะผิดปกติด้วยครับ ถัดมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผมมีชื่อว่า High Energy Beam Rifle นะครับโจมตีแนวหลังลำแสงบีมโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความแรงของ chain สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะตัวเองเนี่ยจะมีการ buff อัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะล้างดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain และดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า Super Dragoon นะครับผมโจมตีแนวหลังลำแสงบีมติดชะงักโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความแรงของ chain ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับมีการโจมตีตรงตัวโจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสงบีมเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุนะครับอัตราในการเพิ่มจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะล้างดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain ล้างดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตาย Lethal นะครับผมมีชื่อว่ากระหน่ำยิงนะครับผมเงื่อนไขในการใช้งานนะครับผมเมื่อบักพวกเนี่ยสะสม chain เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเขาก็จะใช้ท่านี้โดยอัตโนมัตินะ โจมตีหลายขั้นนะครับโจมตีทุกตัวแล้วก็ลำแสงบีมบวกธาตุวัตถุนะครับติดชะงักโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับผมความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับแล้วก็ chain burn ด้วยนะครับ chain burn ก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เช่นเดียวกันนะครับผมโจมตีตรงตัวนะแล้วก็โจมตีทะลุบล็อกศูนย์ความเสียหายด้วยนะครับมีการล้างกำแพงเหล็กนะครับผมโอกาสติดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะยังไงก็ล้างนะครับตัวเองเนี่ยจะมีการอัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain แล้วก็อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นเขาจะอยู่ที่ สี่พัน หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีก ยี่สิบห้า หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Strike Freedom Gundam Full Burst Mode ตัวนี้นะครับ จากคำอธิบายมานะ ถ้าหากว่าคุณอ่านดีๆนะครับผม ผู้เล่นอ่านดีๆแล้วผู้เล่นจะมีความรู้สึกว่าความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็จะมีการงงๆกันนิดนึงนะครับผม ถ้าไม่ตายก็ธรรมดานะ เออ เป็นการโจมตีตามปกตินั่นเองนะครับผม ถ้าไม่ตาย Lethal นะครับ ก็มันจะมีการแรงขึ้นมา ในเรื่องของการ chain burn นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นั้นนะ มีความรู้สึกว่ามันจะแรงกันอยู่แค่นั้นเอง ความพิเศษของสกิลนะครับผม เออ Strike Freedom นะ ความพิเศษของสกิลเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่สกิลขณะเริ่มต่อสู้นะครับ มันจะมีเรื่องของสถานะกัสเข้ามาด้วยนะครับผม แล้วก็สถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บโจมตีนะครับ สร้างความต้านทานกับดักนะ อันเนี้ยคือจุดพิเศษของเขาเลยนะครับ จะมีอยู่สามอย่าง แล้วก็แถมติดสถานะกับดักให้ด้วยนะครับผม เป็นกับดักท่าไม้ตายนั่นเองนะ ในส่วนของตรงนี้ถ้าผู้เล่นมองเฉยๆนะครับ จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยมีสกิลอะไรที่โดดเด่นนะครับผม เป็นการโจมตีตามปกตินั่นเองนะ โอเค โจมตีตามปกติใช่ไหม ได้ครับผม ผมจะเอาภาพนี้ให้ดูครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับ อันนี้ขอขอบคุณคุณภูมินะ จากกลุ่มส่งสายฟ้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นระดับ ห้า ดาวนะครับผม เป็น ห้า ดาวม่วงด้วยนะ อ่า ห้า ดาวม่วงตรงนี้นะครับผม โจมตี beam เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผม แล้วก็โจมตีวัตถุอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะ แล้วผู้เล่นลองมองดูนะครับผม เจ้าของ ไอ ดี นะครับ เขามีการปรับแต่งฝั่งสีเขียวตรงเนี้ยเป็นหลักหมื่นนะครับผม เออ หลักหมื่นนะ แล้วก็ damage โจมตีวัตถุเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะครับ นั่นหมายความว่า Mobile Suit ตัวนี้เนี่ยเล่นโจมตีแบบเพียวๆนะครับผม อาศัยความสามารถ damage ของเขาเต็มที่นะครับ ผมฟันธงได้เลยนะว่า Strike Freedom Gundam ตัวนี้นะครับผม เมื่อคุณกดออกมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องอัพค่า status ของมันให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เป็นห้าม่วงได้ยิ่งดีนะ ตัวนี้จะมีความเก่งก็ต่อเมื่อคุณอัพให้มันเป็นดาวม่วงขึ้นไปนั่นเองนะครับผม นั่นคือกุญแจของมันนะครับ ใครกด Mobile Suit ตัวนี้ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม อย่าลืมอัพไปจนถึงดาวม่วงนะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ